Good morning, students. Today we will learn English subject. I will teach homework of kindergarten 3. I will teach words about clothes. สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็กลับมาพบกับครูหญิงอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ครูหญิงจะมาสอนการบ้านวิชาภาษาอังกฤษของพี่อนุบาล 3 นะคะ โดยจะสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายนะคะ หรือภาษาอังกฤษก็คือ clothes clothes นะคะอ่ะ เด็กๆพร้อมเรียนกันหรือยังคะ Are you ready? If you're ready, look at the board. Clothes clothes แปลว่าเครื่องแต่งกายนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่า clothes เนี่ยเขียนยังไงนะคะตัวแรกคือตัวอะไรคะ ตัว C นะคะ ตัว C เขียนเต็มบรรทัดนะคะเป็นชื่อเรื่องนะคะ ชื่อเรื่องภาษาอังกฤษเราจะใช้ตัวพิมพ์ใหญ่นะคะ ตัว C ต่อไปตัว L นะคะ ตัว O ตัว T นะคะตัว T ตัว H นะคะ แล้วก็เติม es ด้วยนะคะ เพราะว่าเครื่องแต่งกายของเราเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวใช่ไหมคะเด็กๆคะจะเห็นได้ว่าจะมีคำว่า clothes clothes ที่ลงท้ายด้วย th นะคะ ถ้าคำศัพท์นะคะที่มีหลายอันหรือว่าเราเรียกว่าพหูพจน์เนี่ยคำศัพท์ที่ลงท้ายด้วย th เราจะไม่ได้เติม s เลยนะคะ เราจะเติม es เข้าไปแบบนี้นะคะอันนี้อ่านว่า clothes clothes ที่แปลว่าเครื่องแต่งกายอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเครื่องแต่งกายที่เด็กๆควรรู้จักมีอะไรกันบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือคำว่า blouse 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 นะคะ แปลว่าเสื้อของผู้หญิงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูคำว่า blouse เนี่ยมีตัวอะไรบ้างนะคะ ตัวแรกนะคะคือตัวนี้เลย ตัว B นะคะ ตัว B นะคะ ต่อไปตัว L นะคะ ตัว O ตัว U ตัว S และตัว E นะคะ อ่านว่า blouse blouse แปลว่าเสื้อของผู้หญิงค่ะ ต่อไปนะคะคืออ่ะคำนี้นะคะตัว S H I นะคะ ตัว R และก็ตัว T อ่านว่า shirt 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 แปลว่าเสื้อเชิ้ตนั่นเอง เสื้อเชิ้ตนะคะก็คือจะเป็นเสื้อที่ส่วนใหญ่จะมีคอปกนะคะ แล้วก็มีกระดุมข้างหน้านะคะถึงจะเรียกว่าเสื้อเชิ้ตนะคะอ่ะต่อไปนะคะคือคำว่า skirt skirt แปลว่ากระโปรงนะคะ แปลว่ากระโปรงอ่ะภาษาอังกฤษจะมีตัว S นะคะ ตัว K นะคะ ตัว I ตัว R และตัว T skirt skirt แปลว่ากระโปรงนะคะ ซึ่งกระโปรงเนี่ยก็จะเป็นผู้หญิงใช่ไหมคะ ที่จะสวมใส่กระโปรง ต่อไปมาดูคำต่อไปค่ะ ต่อไปคือคำว่า shorts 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 แปลว่ากางเกงขาสั้น จริงๆคำว่า short เนี่ยแปลว่าสั้นก็ได้นะคะ หรือว่าถ้า short เติม s ก็จะแปลว่ากางเกงขาสั้นนั่นเองนะคะ เพราะว่ากางเกงเนี่ยเราจะมีมันไงคะ มีสองข้างใช่ไหมคะ เพราะขาเรามีสองข้าง กางเกงขาสั้นก็เลยเป็น short ที่แปลว่าสั้น แต่จะเติม s ก็คือ shorts ที่จะแปลว่ากางเกงขาสั้นนั่นเอง ก็จะมีตัว S นะคะ ตัว H นะคะ ตัว O ตัว R และตัว T แล้วก็เติม S ด้วยก็จะคือคำว่า shorts shorts แปลว่ากางเกงขาสั้นนั่นเองค่ะ เครื่องแต่งกายต่อไปนะคะคือ sock socks นะคะ ที่แปลว่าถุงเท้านะคะ แต่เวลาเราใส่ถุงเท้าเนี่ยเราใส่กี่ข้างคะสองข้างใช่ไหมคะ ถ้าสองข้างเนี่ยคำศัพท์คำว่า sock เราก็ต้องเติม s ไปด้วยนะคะ เป็น socks socks นะคะอ่ะมาดูว่า socks เขียนยังไงนะคะ มีตัว S นะคะ ตัว O ตัว C ตัว K นะคะ อันนี้คือ sock แต่ sock มีสองข้างก็ต้องเติม S เข้าไปด้วย เวลาอ่านก็ socks socks แปลว่าถุงเท้านะคะ ต่อไปนะคะ คือคำว่า belt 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 แปลว่าเข็มขัดนะคะ ที่เราเอาไว้ใส่รอบกางเกงตรงบริเวณเอวของเราใช่ไหมคะ ภาษาอังกฤษคือ belt belt แปลว่า เข็มขัด จะมีเพลง Gucci Belt ใช่ไหมคะ นั่นแหละค่ะ belt มันแปลว่าเข็มขัด ก็จะมีตัว B นะคะ ตัว E ตัว L และตัว T นะคะ belt belt แปลว่าเข็มขัดนั่นเองค่ะ และคำสุดท้ายนะคะ คือคำว่า shoe shoes แปลว่ารองเท้า เหมือนกันเลย shoe กับ sock shoe รองเท้าเราก็ต้องใส่กี่ข้าง สองข้างใช่ไหมคะ shoe ก็เลยต้องเติม s ด้วยนะคะอ่ะ shoes นะคะจะมีตัว S นะคะ ตัว H ตัว O ตัว E อันนี้อ่านว่า shoes นะคะ shoe แต่ shoe มีสองข้างก็ต้องเติม s ลงไปด้วยนะคะ เมื่อเด็กๆนะคะ เขียนตามเส้นปะนะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวก็จะให้เด็กๆเนี่ยมาทำการบ้านในส่วนล่างกันต่อค่ะ การบ้านในส่วนล่างนะคะคำสั่งก็คือให้เด็กๆนะคะ เขียนคำศัพท์เครื่องแต่งกายของตนเองนะคะ ที่เด็กๆสวมใส่ในวันนี้นะคะ เลือกมาแล้วก็เขียนใส่ลงไปในช่องว่างเลยนะคะ โดยเวลาเราเขียนเนี่ยให้เขียนเป็นภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กนะคะ ซึ่งตัวพิมพ์เล็กเนี่ยจะเขียนแค่ครึ่งบรรทัดนะคะ เขาจะมีเส้นปะตรงกลางให้ดูว่าครึ่งบรรทัดเนี่ยอยู่ตรงไหน เด็กๆก็ต้องเขียนให้ถูกต้องนะคะ ก็มาดูซิว่าเด็กๆเนี่ยสวมอะไรบ้าง ก็นำคำศัพท์เนี่ยมาเขียนตามลงไปได้เลย เมื่อเขียนเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เด็กเนี่ยฝึกอ่านกับผู้ปกครองนะคะ ทั้งคำศัพท์ทั้งหมด แล้วก็คำศัพท์ที่เด็กๆสวมใส่เครื่องแต่งกายในวันนี้ด้านล่างด้วยนะคะ และอย่าลืมว่าเวลาทำการบ้านเนี่ยเด็กๆก็ต้องตั้งใจเขียน แล้วก็เขียนให้ถูกต้องครบถ้วนด้วยนะคะ เด็กๆจะได้จำได้แล้วก็มีทักษะภาษาอังกฤษที่ดีนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ครูหญิงก็ขอจบการสอนคำศัพท์เกี่ยวกับเครื่องแต่งกายไว้เพียงเท่านี้นะคะ ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไป See you soon. Goodbye.